Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น3นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจนะผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีนี้ของผมเลยนะผม <laughs> ก็ขอพูดอะไรสักนิดนึงก็แล้วกันนะผมนะก็เนื่องในโอกาสปีใหม่นะผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะผมสุขภาพแข็งแรงจิตใจเรียกว่ามีพลังในการต่อสู้กับ เรียกว่าอุปสรรคต่างๆนะผมนะคิดยังไงก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะผมนี่แล้วก็ยังไงก็เป็น Exclusive ของแฟน FC ของเราเท่านั้นนะผม <laughs> เรียกว่ากูอวยพรแต่ FC อย่างเดียว <laughs> แล้วใครอยากเป็น FC ผมนะก็อย่าลืมนะผมกด Subscribe ให้ด้วยนะอ่ะมาเข้าเรื่องเกมของเราก่อนดีกว่านะผมก็ในปีนี้ก็แน่นอนเลยก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะผมแต่ว่าศึกในการต่อสู้ก็ยังคงดุเดือดเช่นเดิมนะผม อ่ะลีกแรกของปีนี้นะผมทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะสำหรับใครที่เล่นเกมนี้นะผมนั่นคือเจ้าบานแฉ่งเจน2นั่นเองนะผมเนี่ยเรียกว่ามาอีกแล้วต้องได้อีกสักตัว <laughs> สำหรับเจ้าไดโรโพซอรัส เจน2นะผมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวพลังแรงใส่เนื้อเลยทีเดียวที่เอาไปทำไฮบริดได้แข็งแกร่งจัดๆเลยทีเดียวสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมอ่ะมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเข้ามาแล้วนะผม ประกาศศักดิ์ศรีความยิ่งใหญ่ก่อนดีฟ่า <laughs> สำหรับ แพ็คแรกของปีนะผมผมจะตีเป็นนิวดาวก็แล้วกันนะผมนี่ก็สมกับชื่อคลิปแรกในปีนี้ของผมนะผมก็มันจะให้เราใช้กินพืช2ตัวนะผมแล้วกินเนื้อ1ตัวนะดูเอ้ยไม่ใช่กินเนื้อดิน้ำ1ตัวนะผมซึ่งของที่มันแจกนี่เรียกว่าโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวโอ้โหก็เป็นพวกการ์ด mod ทั้งหลายนะผมหรือการ์ด skill นั่นเองซึ่งการ์ด Legendary เนี่ยเราจะหายากมากนะผมเราสามารถหาได้แต่เราต้องใช้แบงค์เขียวในการเปิดสุ่มนะผมเรียกว่าเปิดสุ่มนะติ๊กติ๊กกันทุกคนนะดังนั้นเราจะมาเก็บการ์ดกันนะครับผมก็มีสิทธิ์ได้ Ember 40% โอ้โห <laughs> แย่จะจัดเลยนะอาจจะไม่ได้การ์ดนะแต่มันได้สักใบนะมาลุยกันดีกว่านะผม ก็ ปีใหม่นี้ก็นะต่อสู้กันเช่นเคยนะผมต้องเรียกว่าต้องเดือดกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอนนะผมว่าไดโนเสาร์ผมก็แข็งแกร่งขึ้นนะผมดังนั้น AI ของฝ่ายตรงข้ามก็น่าจะแข็งแกร่งตามเราไปด้วย <laughs> ก็หวังว่าอาจจะได้ตัวดีๆตัวใหม่ๆนะผมแล้วก็มีไดโนเสาร์ใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะนะผมมันให้เราใช้กินพืช2ตัวใช่ไหมอุ้ยเล่นยากจัดๆเลยเนี่ยทำไงดีวะเนี่ยเราได้เอากินพืชตัวหนึ่งไปก่อน กินพืชตัวนี้ ไม่น่าจะไหวเลือดน้อยแล้วกัน <laughs> เลือดน้อยแล้วกัน แต่เราต้องมี damage ด้วยไง 2,400 เฮ้ยแต่มัน500เองนะผมว่าต้องสู้ได้ดิเชื่อเลยอะผมเอาพี่แบทไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน พอผมมีพี่แบทเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมีน้ำหนึ่งตัว น้ำหนึ่งตัวนี่ 3,100 เลยนะ 3,100 สัก800ก็น่าจะไหวแล้วนะผมแล้วก็ มันไม่เพิ่มอยู่แล้ว <laughs> มันไม่เพิ่มอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวนี้ไปสักตัวหนึ่ง มันต้องมีเลือดหน่อยวะถ้าเราไม่มีเลือดนี่เรารับ damage ไม่ได้นะ แต่888ซิลโมแลกก็น่าสนใจนะแต่ว่าเอานี่แล้วกันมาลุยกันในฝ่ายนะครับผมคิดว่าไม่น่าสู้ยากอะทุกคนมา <laughs> แพ็คเริ่มปีของกูก็เจอตัวใหม่ทีเดียวสำหรับเจ้าไดอาโบเซนท็อปนะผม เดียโบก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะผม ป้องกันไหมเราอุ้ยจิตใจมุ่งมั่นไม่จำเป็นต้องป้องกันใดๆทั้งนั้นมาเลย <laughs> อุ้ยปากแหลมเฟี้ยวเลยทีเดียวแต่เข่านี่แม่งโคตรน่ากลัวเลยเดียวโจมตี2ชิปจัดจัด หลุดรอดมหันตภัยร้ายมาได้ <laughs> ป้องกันหนึ่งแล้วก็เหลือ2นะผมโอเคมาเลยเจ้าเข่าปีศาจ <laughs> แต่แกพลาดแล้วก็ฉันจะกระทืบแกให้เละเลยทีเดียวเอ้ยเอาเด้ป้องกันได้นะผม มา <laughs> รู้จักพี่แบทน้อยเกินไปซะแล้ว ถ้าพี่แบทเลเวล39แล้วก็จะกระทืบไม่เลี้ยงเลยทีเดียวมา โจมตี3ไหมโจมตี3ตายดิครับงานนี้1,300ลงไปนอนกอง <laughs> ลูกนี้ป้องกันเพิ่มอีกหนึ่งก็ดีแต่ว่าไม่เอาดีกว่า เพราะว่า stack สำคัญมากโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมอุ้ยเหลือ1ด้วยสบาย เรียกว่าไม่ปล่อยไก่แน่นอนตายนี่นะเด้ <laughs> ตัวใหม่อย่างนั้นสินะนี่ก็ตัวใหม่ก็ <laughs> มีแต่ตัวใหม่ๆทั้งนั้นแอนนี้เข้ามาเมื่อครึ่งปีที่แล้วนะผม ครึ่งปีก่อนครึ่งปีก่อนโอ้ยโจมตีสี่นั่นแหละอย่างที่เราคิดไว้ไม่มีผิด นึกว่าจะโจมตี3ซะแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นแพ็คที่เล่นง่ายแน่นอนดาวเอา <laughs> โจมตี1โจมตี2โอ้โหสบายจ้าจ้าโอ้โหรับได้สบาย1 2 แสนนะผมแล้วก็ไม้ตายต้องมาว่ะวันนี้ไม่ได้เลยเรามีมากับเล็บสยองขวัญนี่ตายไปแล้ว มา <laughs> เอโรแดกทิลัส แกคิดจะทำอะไรฉันอย่างนั้นล่ะ ไม่มีทางดูกรงเล็บของฉันซะก่อนโจมตีสิ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยปากก็ยาว เอาแน่ <laughs> เลือดลดไปครึ่งหนึ่งนาทีของฉันมั่งแล้วนะตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ฉันจะใส่แกไม่หมดแม็กนะแค่7เท่านั้นนี่นะขวนหน้าไป2ที3ที 21,000เรียบร้อยนะผมลงไปนอนกองชนะแล้วนะ <laughs> เรียกว่าเป็น winner Winner แรกของปีนะผมนะ ให้มันได้อย่างนี้ดิชัยชนะแรกของเรา <laughs> มาต่อไปนะผมเฮ้ยมันให้เราใช้อะไรไม่ได้อ่าน ให้ใช้พืช1ตัวแล้วก็น้ำ2ตัวนะผมสบายพืช1ตัวน้ำ2ตัวชิปและชิปเหมือนกันนะเนี่ย น้ำ1ตัวพืช1ตัวน้ำ2ตัว พืช1ตัวนี่พืชนี่โอ้โหไม่ไหวแล้ว เราต้องรับ damage ได้ด้วยนะไม่ต้องเป็นพันเลยนะพืช1ตัว เจออยู่จริงผมมีพวกสามจิ๋วด้วยนะแต่ว่าเอาตัวนี้ไปเนี่ยแหละสู้ได้เชื่อดิ <laughs> แล้วเราก็ต้องมีน้ำ2ตัวใช่ไหมอู้มันเข้าทางเราเลยอะเข้าทางสุดๆ 2,100 เองเอาตัวนี้ไปก็ได้นะผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ อุ้ยเยอะเลยนะ ตัวต่อไปเยอะเลย <laughs> ต้องเอาน้ำที่มันทรงพลังกว่านี้นะอุ้ยไม่เท่าไหร่หรอกเชื่อดิ stack เราต้องเหลือมากมายเอาเด้เชื่อเลยเอาตัวนี้ไปก็ได้ก็น่าจะ ไหวดิเชื่อดิว่าสู้ได้มาลุยกันในฝ่ายนะผม ก็7 ล้านฟ้าเลยนะ <laughs> เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวมา แต่ละยกนะผม มี1,000ใช่ไหมยังไงโจมตีเราไม่ตายอยู่แล้วดิ800เราก็ไม่ตายเราแข็งแกร่งอมตะสุดๆเลยทีเดียวสำหรับเจ้าอาพาโตซอรัสนะผมมาเลยอิชิตัน <laughs> มันไม่เปลี่ยนตัวด้วยโจมตี2จุ่มจัดจัด แต่ก็รอดมาได้ว่ะ ป้องกัน1 2เหลือ1นะผมเอาแด้จะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าล่ะ <laughs> ถ้าไม่เปลี่ยนตัวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะขยี้แกให้หมดอยู่ดีมา ถ้าแกเอาเนื้อเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็มันก็คือจุดอ่อนของแกยังไงล่ะ <laughs> เรียกว่ามีการวางแผนมาอย่างดีแล้วมาอิชิตันทำยังไงล่ะโจมตีสักเหลือ1ด้วยอ่ะ ลงไปนอนกองเลเวล85เลยทำให้มันแบบว่ามีสติปัญญาที่แข็งแกร่งขึ้น <laughs> มีเสร็จโจมตี1โจมตี2โจมตี3ยังไม่พอเลยอ่ะต้อง4 5เลยนะผมแล้วก็เหลือไว้3เอาเด้เฮ้ยมันเหลือไว้เพื่อน1ด้วยอ่ะตายแล้วงานนี้ แต่ดีนะที่เราเอาตัวเลือดเยอะมานะผม ยังไงก็ต้องโจมตีหมดแม็กอ่ะ <laughs> ถ้าไม่หมดแม็กล้มไม่ได้นะจะบอกให้เอาได้โจมตีมาเลยโจมตี5นะผมไปเหมือนกันสำหรับเจ้านันดาโกซอรัสนะผมมา <laughs> ฉันสู้แกได้อยู่แล้วปากบานฉันไม่กลัวแกอยู่แล้ว แต่ฉันเลเวลเท่าแกแล้วก็ฉันยิ่งเก่งกว่านี้โจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมแล้วก็ อุ้ยมีแค่800ป้องกัน1ก็อยู่แล้วมั้งเราไหวไหม <laughs> 4ไอคิดก่อน55โอ้ยไม่ถึงหรอกเชื่อเดไม่ตายต้องมาดิเอาเดมา ให้มันรู้กันไปว่าใครเก่งที่สุดเอาเด้มาเลย <laughs> จริงๆเราเหลือไว้แค่2ป้องกัน2ก็ได้นะอันนี้เสี่ยงเหมือนกันนะ <laughs> เรียกว่าเสี่ยงเหมือนกันนะแต่ว่าเชื่อเลยว่าต้องชนะได้นะไม่กลัวอยู่แล้วเอ้ยเกือบตายเหมือนกันเหลือเสี่ยงอีก179อ่ะมาตาเราแล้วสินะไม่ได้เราห่วงไม่ตายไง <laughs> เดี๋ยวไม่เท่เชื่อเลยว่าเดี๋ยวไม่เท่นี่นะกัดก็ให้ตาย <laughs> วู้ฮู้ชนะลูกบอย มายกสุดท้ายแล้วนะผมได้300 DNA เลยอ่ะเยอะมากเลยมีน้อง FC ถามผมนะผมว่าเรา น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่แหละนะทุกคนนะก็คือว่าเราเอา DNA แดงไปทำอะไรนะผมก็เอาไปทำบิดแดงนะผมเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูบิดแดงกันแล้วกันอันนี้ใช้พืช1ตัวกับน้ำ2ตัวนะผมพืช1ตัวกับน้ำ2ตัว พืชเราก็ต้องเอาไปตัวแรกเลยเด็ก เลือดมันเยอะอ่ะไม่ใช่อะไรอ่ะพะโตจังกูไปไหนวะ <laughs> พะโตจังพืช1ตัวแล้วก็น้ำ2ตัวนะผมเดี๋ยวผมจะให้เห็นบิดแดงก็แล้วกัน บิดแดงก็คือ เป็นเอาเป็นจระเข้แล้วกันนี่เห็นไหมก็จะเป็นบิดแดงนะผมบิดแดงคือเป็นการบิด ครั้งที่2นะผมเป็นระดับขั้นที่2นะก็จะแข็งแกร่งกว่าขั้นแรกนะผมแต่ว่าก็ตามการ์ดนะผมอันนี้ก็เป็นการ์ดระดับแรนะผม มาลุยกันดีกว่านะ7ล้านนะผม ก็เรียกว่าคงอธิบายไปแล้วคงไม่งงกันนะ <laughs> เรียกว่าคงไม่งงกันนะมา ซึม700ยังล้มเราไม่ได้ความแข็งแกร่งเรามันมีเชื่อเลย <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้วแต่เลเวลมันก็เกือบเต็ม max เกือบเต็ม max ทุกตัวเลยนะโจมตี2โอ้โหมันยัดจัดมันมี damage เท่าไหร่มันใส่ไม่ยั้ง ป้องกัน1แล้วกันแล้วก็เหลือไว้นะผม300เราน้อยมากเลยเราโจมตีส่วนไม่ได้นะ <laughs> เรียกว่าส่วนลาดหงายท้องได้เอ้ยโจมจัดเอาเด้แต่ก็ยังอยู่ได้ว่ะเรียกว่าสบายมากเลยเราส่วนดีไหมไม่ส่วนดีกว่านะผมโอเคป้องกัน1เฮ้ยป้องกัน2ก็อยู่นะตะกี้ตายแล้วลืมไปเฮ้ยป้องกัน2ไม่อยู่นะ <laughs> โจมตี3ไม่อยู่นะผมเพราะว่ามันมี764นะผมเรามี740ฝ่ายมันตะกี้ อย่างเงี้ยเราชนะแน่ โจมตี1 2 แสนนะผมแล้วก็ป้องกัน1เฮ้ยมี700เองป้องกัน2ไม่อยู่เงี้ยโอเคมา ใส่ให้มันยับไปเลยนี่นะเอาเด้วิบวับเหรอ <laughs> เจอม่วงทองวิบวับเข้าไปเป็นยังไงล่ะอุ้ยมีตัวใหม่ด้วย <laughs> มันเน้นแต่ตัวใหม่อย่างเดียวโจมตี1เฮ้ยทำได้แค่นี้เองอ่ะโถ่ เราก็ ไปหวังปลื้มชื่นชมนึกว่าจะเก่งกว่านี้ <laughs> 1 2 3 4ป้องกัน4น่าจะอยู่แล้วแหละผมคิดว่าน่าจะอยู่ เอาเด้ <laughs> ทำอะไรได้ล่ะทีนี้ กล้าไหมล่ะ เอ้ยโจมตี1ตลอดเลยโอ้โห ไม่ได้อย่างนี้ดิ ซีโดดอน ซอรัสนะผมสเซ ไรโดซอรัส <laughs> เรียกมั่วเลยกู ป้องกัน1 2 3ก็พอแล้วเก็บไว้4นะผม ตายเป็นตาย มันเก็บเอาไว้ว่ะโอเคแต่มีแค่5เท่านั้น <laughs> ก็ยังล้มฉันไม่ได้อยู่ดีแหละเพราะฉันรู้แล้วว่าแกทำโจมตี5โอ้โหคิดว่าจะล้มเราได้หรือไงไม่มีทาง <laughs> ดูโลกเกาะของฉันซะก่อนของแกนี่มันแค่จิบจิบ มันแค่ใหญ่โตเฉยๆแต่เรียกว่า ไม่สามารถป้องกันจริงได้ของฉันเนี่ยป้องกันจริงได้เอลเด มาเลยชิบหายแล้วเจอยูเนียเขาให้ โดนมันถีบหน้าหงายแน่ๆโจมตีใส่หงายสิครับงานนี้ เรียบร้อยสงสัยต้องมาน้ำใช้ไม่ได้แล้วต้องเรียกจระเข้ของแท้มา <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย โอ้โหเก็บไว้8เลยอะทีเดียว ปล่อยให้สุดไม่มีหยุดยั้งนี่แน่กัดเข้าให้แล้วก็ซัดด้วยระบบ Overwatch <laughs> เรียบร้อยแล้วผมชนะไปแล้วอะโอเค ด้วยบิดแดงสังหารของผมนะผมอ่ะก็ได้แล้วผมสำหรับ New Dawn นะแพ็คนะผมมาดูกันว่าเราจะได้การ์ด mod อะไรมั่งนะผมก็ที่อยากได้ก็น่าจะเป็นสเปกเตอร์ป่ะ ที่โจมตีทีเดียวโดน3ตัวปัก เอ้ยได้การ์ด2ใบนะผม เป็นการ์ดHP เหลือ1นะผม <laughs> เวลาโดนโจมตีจะไม่ตายนะผมการ์ด Survival นะผม อันนี้ก็เวลา defense นะผมแล้วเกิดว่าเราตายเราจะได้บวก1 stack นะผมฝั่งเรานะผมโอเค ไม่ได้การ์ดที่เราอยากได้เลย <laughs> 325นะผมซึม อ่ะก็ผ่านไปด้วยดีนะผมสำหรับแพ็คเริ่มปีของผมนะผมนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะผมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยทุกคนเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะที่กดติดตามนะผมไปจริงและ See you again ทุกคนนะผมเฟนดายังเล่นเยอะ <laughs> ไปไฟ